อย่างที่จังหวัดพัทลุงนะคะเขามีการตำรวจก็ได้มีการขึ้นบินตรวจสภาพบนถนนการจราจรทางขาขึ้นแล้วก็ขาล่องใต้พบว่ารถยนต์ทุกชนิดนะคะสามารถวิ่งได้ลงคล่องตัวค่ะตามความเร็วได้ตามทำความเร็วได้ตามกฎหมายกำหนดค่ะ ฮะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องออกตรวจจุดตรวจช่วงเทศกาลสงกรานต์มอบนโยบายและก็แนวทางปฏิบัติกับผู้ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจนะคะจุดบริการแบบบูรณาการช่วงเทศกาลสงกรานต์ณถนนสายเพชรเกษมขาล่องใต้หมู่ที่แปดบ้านถุงพีปันรูปตำบลปาบอนอำเภอปาบอนภายใต้แนวคิดชีวิตวิถีไม้ขับเคปลอดภัยไร้อุบัติเหตุด้วยการบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดรวมถึงกวดขันปัจจัยเสี่ยงอุบัติเหตุทั้งเพิ่มความเข้มข้นการจัดตั้งจุดตรวจด่านชุมชนจุดสกัดจุดบริการในเส้นทางทางซ้าย เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างตำบลหรือว่าหมู่บ้านเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้สอดคล้องกับช่วงเวลาเดินทางค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกภาคิน ณ ระนองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงก็ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะคะไปตรวจสภาพการจราจรถนนสายหลักเส้นเอเชียทั้งช่วงขาขึ้นแล้วก็ขาล่องใต้ก็พบว่าการจราจรบนท้องถนนเนี่ยรถยนต์ทุกชนิดสามารถ ตัวแล้วก็สามารถทำความเร็วได้ตามกำหนดตามที่กฎหมายกำหนดมีเพียงบริเวณที่กำลังสร้างขยายผิวการจราจรค่ะเป็นช่วงเท่านั้นนะคะที่ทำให้รถติดซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ใกล้จุดเนี่ยดังกล่าวเนี่ยคอยให้บริการประชาชนและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจุดต่างๆบนถนนสายเอเชียค่ะซึ่งเป็นสายหลักนะคะที่เขาให้บริการประชาชนจำนวนอีกสิบแปดจุดนะคะซึ่ง
อืม
ข้อความช่วยเหลือได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
อืมก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะทางข้างหลังข้างบนนี่ดูแลกันอย่างเข้มงวดเลยค่ะ
ใช่ มันก็คือเขาขึ้นไปเลยแล้วก็เล่ทาลางเลยบนนู้นใช่ไหมเล่ตรงนู้นเลยขึ้นไปทาบนเราอะโอเคตรงไหนมีการติดขัดเราไหม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คือเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะอีก